สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่ผมเนี่ยจะเล่นตั้งแต่ดาวที่ 75 ถึงดาวที่ 80 เดี๋ยวมาดูกันว่าการเดินเกมของผมเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับสำหรับการเล่น Raz ในดาวที่ 75 ไปถึงดาวที่ 80 ผมก็จะเล่นแต่ Raz ผมก็จะทำคอนเทนต์ในการกดมวยขึ้น 80 ดาว แต่ว่าผมขอ spoil เลยนะครับ ต้องบอกว่า ได้ MVP ทุกเกมเลย นะครับ <laughs> MVP ทุกเกมเลย เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเดินเกมคร่าวๆนะครับของ Raz ว่า เราเดินเกมกันแบบไหน เราเดินเกมกันยังไง เพราะฉะนั้นก็ เข้ารับชมคลิปกันเลยนะครับ Z Gold TH รับเติมเกมมือถือตลอด 24 ชั่วโมง และนี่โปรสำหรับชาว RoV โคตรคุ้มถูกมากๆ ไปเติมกันเยอะๆเลยนะครับ แนะนำ Z Gold TH เท่านั้น เดี๋ยวเรามาดูฮีโร่ตัวแรกนะครับที่เราเจอ ผมเจอเนี่ยก็จะเป็น คิกซี่นะครับ แต่ว่าเกมที่ 75 76 77 78 79 เนี่ย ผมจะไม่ได้เอามาให้ดูเป็นหลักๆ แต่ว่าผมจะเอาคลิปที่ดาวที่ 80 มาให้ดู แต่ก็ต้องบอกตรงนี้ก่อนนะครับว่ามัน MVP ทุกเกมจริงๆ <laughs> แต่ขอ spoil จะมีเกมแพ้ 1 เกมนะจะมีเกมแพ้ 1 เกม แต่ไม่บอกนะว่าแพ้ดาวที่เท่าไหร่ และเสียดาวไหมไม่บอกนะเพราะฉะนั้นก็ ผมจะมาให้ดูฮีโร่ที่เจอแต่ละตาแล้วกันนะครับ แต่ว่าไม่ให้ดูรายละเอียดในคลิปแล้วกัน แต่ว่าการเดินเกมก็จะเป็นการเดินเกมแบบคร่าวๆเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไปดูกัน โอเค เกมที่1เนี่ย ผมก็มีช็อตให้ดูแบบแจ่มๆนะครับ ในการ combo คู่กับกบ ก็เอาแวะมาให้ดูเอาแวะมาให้ดูมันเป็นช็อตสวยๆนะฟุ๊บป้ามช็อตนี้คือได้คว้า kill ครับ <laughs> เป็นช็อตที่โคตรเวอร์นะครับ ทุกคนที่ต้องแบบร้องไห้กันนะ คือผมก็ร้องไห้เหมือนกันเพราะว่าผมไม่คิดว่ามันจะเปี้ยงเดียวหายไปหมดยกเลย เพราะฉะนั้นก็ประมาณนี้ประมาณนี้ ไปดูดาวที่ 70เท่าไหร่วะ7ไอ้ดาวนี้ชนะก็จะเป็นดาวที่ 76 เพราะฉะนั้นเราไปดูดาวที่ 77 กัน ก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าจะไม่ได้เปิดรายละเอียดให้ดู เพราะว่ารายละเอียดทั้งหมดเนี่ยจะไปอยู่ดาวที่ 80 ในการขึ้นดาวที่ 80 การเดินเกม การทำเกม การเคลียร์ wave การรับ wave ทุกสิ่งทุกอย่างจะไปอยู่ที่ดาวที่ 80 เพราะว่าผมก็เดินลายเดียวกัน ค่อนข้างใกล้เคียงกันละกัน อาจจะไม่ได้เป๊ะทุกเกม แต่ก็ใกล้เคียงที่สุด เพราะฉะนั้นแล้วก็เดี๋ยวไปดูรายละเอียด ดาวที่ 80 แล้วกัน แต่ระหว่างนี้ผมก็มาให้ดูว่าฮีโร่ที่ผมเจอแต่ละเกมเนี่ยมีประมาณนี้ อย่างเกมก่อนเป็นคิกซี่ เกมนี้เป็นอิกกี้ อิกกี้ตรงไหนวะ อิกกี้นี่มีหนวดด้วย เป็นอีกนิด อีกนิดนะ <laughs> ประมาณนี้ ก็ชนะไปนะ ผมก็จะพามาดูประวัติก่อนเกมที่แล้วก็ลืมนี่หว่าเกมนี้ให้ดูประวัติตรงนี้นะครับนี่ก็คือสกอร์นะครับ MVP แล้วก็ damage นะ เดี๋ยวพาไปดูเกมที่แล้วก่อน เกมนี้นะครับ อันนี้เป็นเกมแรกนะพามาย้อนดูสถิติ <laughs> ลืมอาจจะวกวนอาจจะงงๆนิดๆแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกมั้งนะไม่เป็นไรใช่ไหมครับ มาดูนี่ก็คือสกอร์แล้วก็คะแนน นะครับ ต่อมาเป็นเกมที่3นะครับเกมที่3เนี่ยก็ได้เจอกับ เรียกว่าไงนะ รีแลกแต่ว่าเพื่อนร่วมทีมเราเนี่ยเป็นโอเมน offlane ใช่ไหมครับซึ่งมันจะไม่ค่อยไหวกับลอเรียวเพราะฉะนั้นแล้วผมกับโอเมนเนี่ยก็ได้สลับเลนกันครับก็ได้สลับเลนกับคนดูนะ ก็เรียกว่าคลิปนี้เนี่ยมีใครอยากดูไหมครับผมเล่นมวย offlane ชนกับลอเรียว offlane ซึ่ง ต้องบอกว่าผมเนี่ยชนะขาดลอยแบบ ใสๆจริงๆถ้าอยากดูคลิปนี้ก็คอมเมนต์บอกได้นะเดี๋ยวผมเอาลงให้เรียกว่าเราเลี้ยวทำอะไรไม่ได้เลยครับ <laughs> มี trick มาดูย้อนเลยมาดูท้ายคลิปเลยท้ายเกมเลยนะ ก็ MVP ไปอีกแล้วนะครับชนะต่อเนื่องกันมา3เกมแล้วนะครับเกมที่3ก็ยัง MVP เหมือนเดิมพร้อมกับเจอกิลเดอร์เม็ดส้มนะครับ ตึงๆนะนี่ก็คือ damage ก็เกมนี้ได้เจอกับลิเลียนานะก็เป็นตัวที่เก่งมากๆนะครับแต่ว่า ไม่แคล้วคลาดครับผมทำได้นะ และนี่ก็เป็นชัยชนะเกมที่4ของผมติดต่อกันและก็ได้ MVP ติดต่อกันเหมือนกันนะครับ อ๋อเป็นยังไงตึงป่ะ ยังไม่แพ้เลยนะครับจะ80ดาวแล้วสำหรับการเล่นมวย และนี่ก็คือ damage เหมือนจะเจอ TikToker ด้วยนะครับอันนี้คนดูบอกนะเป็น2คน ครับเกมที่5มาถึงแล้วเกมนี้เจอกับลิเลียนาต้องบอกเลยนะครับว่าเกมนี้เนี่ย ตึงเปี้ยเปี้ยเลยครับ <laughs> ตึงแบบตึงเปี้ยเปี้ยนะ ใช่ครับ เกมที่5พวกผมแพ้ <laughs> จบเลยครับ โอ้โหแต่ว่าผมไม่เสียดาวนะครับสำหรับเกมนี้มันเลยทำให้ผมเนี่ยมีโอกาสแก้ตัวอีกหนึ่งเกม ก็คือเกมที่6นั่นเองว่าผมจะสามารถขึ้น80ดาวด้วยมวยได้หรือเปล่าแต่ว่าเกมนี้ได้ที่2นะ โอเคมาถึงแล้วครับเกมสุดท้ายนะครับต้องบอกว่าเกมสุดท้ายจริงๆก็คือเกมที่6ขึ้นดาวที่80เดี๋ยวผมจะมาพูดรายละเอียดการเดินเกมต่างๆกับคลิปกับเกมก่อนๆที่ผ่านมาเลยนะว่าผมเดินเกมแบบไหน เพราะฉะนั้นเราก็ ไปลุยกันครับ Let's go ครับผม นี่ก็จะบอกว่าเจอกับปู่นะครับปู่ก็เป็นตัว meta แล้วนะเป็นตัวที่โคตรจะเก่ง เดี๋ยวมาดูการเดินเกมคร่าวๆของผมเลยนะครับ ว่าผมจะเดินเกมยังไงกันบ้าง ตอนนี้ roam ก็เป็นแก๊กนะ ไม่ได้เป็นกบนะครับ แต่ส่วนใหญ่ที่เห็นผมเล่นคู่กับกบใช่ไหมนะครับใน stream แต่ก็ถ้าไม่มีคนเล่นกบผมก็เล่นคู่กับ roam ตัวไหนก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหาใครเข้ามาเล่นก็ enjoy ครับผม สำหรับเกมนี้ผมหยิบเป็น Holy Thunder นะ ผมจะหยิบสลับกันนะสำหรับคอนเทนต์นี้ก็จะเป็น Curse of Death สลับ Holy Thunder เกมถัดไปก็เป็น Curse of Death อะไรเงี้ยสลับ Curse of Death กับ Holy Thunder นะ เพื่อที่ให้มันดูแบบเฮ้ยมันแตกต่างกันยังไงนะ จริงๆก็ไม่ได้แตกต่างอะไรนะครับ <laughs> แค่สลับให้ดูกันเฉยๆแล้วก็เดี๋ยวมาดูรายละเอียดการเดินเกมนะ อันนี้มาเติม lane off นะครับ อย่างที่ผมเคยบอกไว้ว่าการเติม lane off สำหรับมวยเลเวลแรกๆคือเป็นการเติมเกมที่ดีที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่าเพิ่มโอกาสได้ kill นั่นเอง แต่ว่าตานี้เราเสีย assist ไปก่อนไม่ใช่เราเสีย first blood ไปก่อนนะ แต่ก็ไม่เป็นไรเราก็ได้ kill 2ตัวนะ timing มวยเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ ใครที่หัดเล่นมวยเราเนี่ยก็ลองเดินเกมแบบนี้ดู ผมแนะนำนะ มันเป็นการเดินเกมที่ เหมือนเดิมค่อนข้างเหมือนเดิมสำหรับช่วงต้นเกม จะเล่นกับ roam ตัวอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราจะไปเติม lane off แต่ถ้ามีประสิทธิภาพที่สุดก็จะเป็นกบไม่ก็ต้นไม้นะ สองตัวนี้จะ โอกาสได้ first blood สูงแบบโคตรสูง และเกมนี้เนี่ยคือต้องบอกว่าเราไม่ต้องกลัวอ้อยนะครับ อ้อยเป็นตัวที่มวยชนะนะ แล้วก็เป็นตัวที่มวยไม่กลัวอ้อยด้วยนะครับ ตอนที่มีของหรือว่าเอาง่ายๆก็คือมีไอเทม 3 ชิ้นไปแล้วก็จะเป็น Boomstick Darem แล้วก็ Apocalypse นะครับ จะมี 3 ชิ้นนี้ก็คือไม่ต้องกลัวพวก assassin แล้วนะครับ อย่างเช่นเกมนี้จะเป็นอ้อยนะ แล้วก็ไอเทมแก้ assassin นะครับ ในการที่เราเข้าไปล้วงเนี่ยนะครับไอเทมแก้ตรงนี้กลัวแบบแก้พลาดหรือว่า กะแบบกะ เขาเรียกว่าไง def ตัวเองเนี่ยก็ขึ้น Arctic Orb ครับ เป็นแช่แข็งก่อนสตาร์บ๊อบนูนนั่นคือวิธีที่ แก้ได้ดีที่สุดแล้วนะครับ เข้าไปจะได้ไม่ต้องแลกแต่ส่วนใหญ่แล้วก็ถ้าไปดักพวก assassin ไม่ต้องแลกเราได้ kill อยู่แล้วนะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ในเกมนี้จะเห็นผมไม่ค่อยไปเติม lane carry หนึ่งเลยนะครับเทียนมันเลี้ยงโจ๊กครับ แล้วเจอโจ๊กด้วยล้าจะไม่ค่อยชอบโจ๊กเกอร์นะครับ
ถูกโจมตี
เอาจริงๆมันก็ไม่เชิงไม่ชอบ ส่วนตัวดีกว่า เอาเป็นว่าส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบโจ๊กเกอร์ครับถ้าเล่น Raz เพราะว่าอะไร เพราะว่าหนึ่งเลยโจ๊กเกอร์มันจะขึ้นทอยครับ <laughs> มันเป็น carry ที่ขึ้นทอยนะ เพราะว่าการที่เขา draft ไอ้โจ๊กเกอร์มาใช่ไหมทีมเราก็ต้อง draft แก้ด้วยการหยิบป่าเวทมาครับ จะเป็นซิลคีล่าเพนอะไรก็ว่านไป เพราะฉะนั้นแล้วก็มันทำให้โจ๊กเกอร์เนี่ยขึ้นทอย แล้ว Raz เนี่ยมันไม่ชอบทอยครับ ก็เลยทำให้ผมเนี่ยไม่ชอบโจ๊กเกอร์เลย เพราะว่าโจ๊กเกอร์มันขึ้นทอย นั่นแหละครับคือเหตุผลทั้งหมดนะ นี่เพื่อนวิ่งสวยนะ วิธีการ combo คู่แก๊กผมขอพูดในคลิปนี้เลยนะครับ วิธีการ combo คู่แก๊กหนึ่งเลย ให้แก๊กดูดไปก่อน ถ้าแก๊กได้ดูดนะครับอย่าเพิ่ง combo ทันอย่าเพิ่ง passive หรือว่าอย่าเพิ่งulti นะ ให้โป๊ก่อนแล้วก็งัดก็ได้นะครับถ้ามีแล้วก็รอให้แก๊กดูดใกล้จะเสร็จแล้วเราค่อย combo เพื่อที่จะทำ CC ให้มันนานขึ้น
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
get อะ get อะนะครับ <laughs> ก็คือตอนมันดูดมันก็จะติด stun ใช่ไหม เราก็รอให้มันดูดใกล้จะแบบโดนดูดหมดปุ๊บเนี่ยเราค่อย stun มันต่อไงมันจะได้ติด stun นานมันก็ทำให้แบบเพื่อนเราแบบทำอะไรได้เยอะนะ แบบว่ามาเติมเนี่ยโอ๊ยมาเติมช้าว่ะต้องการ CC สักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะแบบประมาณนั้นได้ ประมาณนี้ประมาณนี้ อันนี้ผมไม่ได้พูดไปเรื่อยนะเว้ย <laughs> ถึงคำพูดผมมันอาจจะดูแบบ เหมือนจะพูดไปเรื่อยแต่ไม่ได้พูดไปเรื่อยนะ
ศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
Only the weak travel in herds.
เปี้ยงอันนี้หล่อเท่นะอันนี้ไฮไลท์ TikTok นะครับ ไฮไลท์ TikTok นะ แต่ว่าผมลืมพูดในกรณีที่เกมนำนะครับเกมนำแล้วเดินคู่กับแก๊กเนี่ยเรียกได้ว่าถ้าแก๊กดึงตัวอะไรมาก็แล้วแต่เนี่ยให้เรา เก็บ skill งัดไว้นะครับ skill หนึ่งนั่นเอง แล้วก็ combo ได้เลย คือตายแน่นอนนะ อันนี้ เหมือนผมจะ combo พลาดแล้วผมก็ไม่รู้ว่าผมรอดหรือเปล่านะ จำไม่ได้ <laughs> โอเคน่าจะรอดนะแบบนี้ แต่ว่าถ้าเป็นสถานการณ์แบบนี้ให้กลับไปการเลนก่อนนะครับเพราะว่ามันไม่มีตัวอะไรฆ่าเราได้แล้วก็อย่าโผล่ให้อิงนิดเห็นนะถ้าอิงนิดเห็นมันจะพยายามเอาเรานะ
เลนกลางของเราถูกโจมตี
มาโผล่อีกทีก็ตอนเคลียร์เลย แต่เกมนี้เรียกว่า carry เรา ตึงแหละมันก็เลยทำให้ผมเนี่ยไม่ต้องขึ้นไปเติมเลน carry บ่อย เป็นตัวที่ไม่ค่อยอยากไปเจอเท่าไหร่นะสำหรับโจ๊กเกอร์
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แล้วก็ ผมขอพูดข้อมูลเพิ่มเติมตรงนี้อีกหนึ่งส่วนนะครับเกมนี้เลยสำหรับดาร์ฟเกมนี้เลย ถ้าเกมนี้เป็นป่าที่ไม่ใช่ assassin แบบบางๆแบบนี้เนี่ยอย่างเช่นเป็นเซฟิต อย่างเช่นเป็น วันเดอร์ อะไรประมาณนี้นะให้เราออกอากวานี่แทนอโพคาลิปนะครับเราจะไปเล่นเซตอากวานี่นะเพราะว่า ในเนี้ยคือมันไม่มีตัวไหนที่เราจะ burst ชุดเดียวแล้วมันแบบนิ่มๆอ่ะเข้าใจใช่ไหม มันมีแต่ตัวถึกๆครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ให้เราออกอากวานี่มาเล่น
กำลังไปช่วย
มันจะ work กว่านะ ผมแนะนำเลยนะครับเกมไหนที่ burst ชุดเดียวไม่ตายให้ออกกว่านี้นะครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เพราะว่า เราจะได้ไม่ต้องเข้าไป burst พยายามเข้าไปเล่นอะไรแบบนี้พอเราแบบเป็นเซต burst แล้วเนี่ยมันจะทำให้เราพยายามเข้าไปเล่นเข้าไปบวกเข้าไป combo ไป แล้วมันก็ไม่ตายแล้วเราก็ตายเองอะไรทำนองนี้
Time for a quick break.
ก็จะประมาณนี้นะครับเจอตัวที่ burst หนักๆเกินไปหรือว่าตัวที่ถึกเกินไปก็ออกกว่านี้ได้แต่ถ้าแบบ กำลังพอดีพอดีสมดุลเลย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มีแบบเนี้ยก็เล่นได้นะมีป่าที่เป็นนาคอสป่าที่เป็นคีร่าหรือป่าที่เป็น อ้อยอย่างเงี้ย เล่นเลยครับเซตอโพคาลิปเล่นไปเลยนะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ ถูกแล้วเซตเนี่ยเซต basic เนี่ยเล่นไปเลยครับ ตอนแรกผมคิดว่าผมพูดผิดเซตอโพคาลิป ผมคิดว่าผมพูดเซตอควานี่ไหม ก็เลย ขัดนิดนึงนะ sorry ผมลืมบอกนะหลังจากคลิปนี้เป็นต้นไปเนี่ยจะเห็นผมนำคลิปมาพากย์ค่อนข้างน้อยลงแล้วนะเพราะว่าผมจะไปเอาคลิปที่ผมเล่นปกติมาลงนะครับ โอเคนะ ผมรู้สึกว่าผม นำมาพากย์แบบนี้มันไม่ค่อยมันเท่าไหร่ว่ะ <laughs> ก็เลยจะเอาแบบว่าคลิปที่ตัวเองเล่นมาลงเลยนะครับเป็นช็อตไฮไลท์เป็นช็อตนู่นช็อตนี่นะก็จะมีการพูดข้อมูลเล็กๆน้อยๆสดตอนนั้นเลยนะ อันนี้เขาเห็นนะครับ โอ้โหแต่แบบนี้รับเต็ม <laughs> รับเต็มเกินไม่ไหวนะแบบนี้ ก็ประมาณนี้นะครับข้อมูลอะไรต่างๆก็ไม่ค่อยมีอะไรมากมายเดี๋ยวผมกด rank ขึ้น rank สูงๆแล้วก็จะมีแบบการนำคลิป mage ตัวอื่นลงมาด้วยนะครับจะเป็น mage แล้วก็ carry พวกตำแหน่งอื่นๆที่ไม่ใช่ mage นะครับ ก็จะนำลงมาด้วยนะ แต่ก็ส่วนใหญ่ก็จะเน้นไปทางด้าน mage นะทุกคน
I play by the rules during the match, but when carrying out
เพราะฉะนั้นก็รอ ติดตามได้เลยครับแล้วก็ การไปเกียนสตรีมเมอร์เนี่ยก็ จัดสรรปันสุขลงแน่นอนครับไม่ต้องกลัว <laughs> นะผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะคาดหวังกับคอนเทนต์นี้อยู่นะเพราะว่ามันเป็นคอนเทนต์ที่ เกียนเหล่าสตรีมเมอร์เนาะ ผมเชื่อว่าหลายๆคนต้องสนใจนะ โหแล้วแบบนี้เขาฟิกพลาด รอดยากครับ สวยเลย
Your team has destroyed a tower. Some are just at the mercy of theirs.
อันนี้โดนอ้อยเอวพิ้วนะ ตัวไปนะ <laughs> อ้อยมันโยกหลบ skill ผมแบบตึงๆเลย
I could have been a middleweight champion if I didn't choose football.
อันนี้ไม่รอดนะเลือดน้อยเกินสวนไม่ได้
ขอโทษด้วย
ก็ส่วนพวกท้ายเกมท้ายแบบ เขาเรียกว่าไงรูปแบบท้ายเกมอะไรเงี้ยผมไม่ค่อยจะนำเสนอเท่าไหร่นะไม่รู้ว่าจะสนใจกันไหมเพราะว่าการเดินเกมแบบพวกท้ายเกมอะไรแบบเนี้ยมันอยู่ที่รูปเกมนะว่ามันออกมาแบบไหน ผมก็เลยไม่ค่อยได้จะนำเสนอแล้วก็ไม่ได้จะพาแบบคนดูโฟกัสท้ายเกมเท่าไหร่นะครับเพราะว่า แก้สถานการณ์เอาเองแล้วกันนะท้ายเกม <laughs> หรือว่าถ้าอยากดูเป็นแนวทางก็จัดได้นะก็จะลงให้นะครับ ว่าแบบ position ในการยืนมวยท้ายเกมเราจะเดินกันแบบไหนเวลาไหนเราจะไปดักหรือว่าเวลาไหนเราไม่ควรดักอะไรทำนองนี้ ก็ ลงให้เป็นแนวทางได้อยู่นะครับ ผมจะได้ไม่ต้องตัด
Staying calm is the key to winning.
เผื่อ อยากจะดูกันนะ เพราะว่าส่วนใหญ่เราจะเห็นผมตัดแบบช่วงท้ายเกมออกค่อนข้างบ่อยใช่ไหม เพราะผมกลัวว่ามันจะน่าเบื่อเกินเพราะมันไม่มีอะไรไง จังหวะฉับฉวยอะไรแบบนี้ก็ไม่ค่อยมีให้เห็นเท่าไหร่ เพราะว่ามันไม่ใช่เวลาของเรานะเวลาของเรามันคือต้นเกมแล้วก็กลางเกมนะสำหรับ Raz โอ้โหเพื่อนโดดสวนแบบนี้
Poor skills.
ก็รอดยากครับมาเก็บงานให้เพื่อนเลย โดนไปครับเขาตายไป3นะก็น่าจะไม่รอดด้วยนะตัวนี้ ก็เป็นอันจบครับ <laughs> ประมาณนี้นะครับในการเล่น Raz นะครับ MVP 5 ตาในเกมที่ชนะเลยนะ เพราะว่าไอ้ตาที่แพ้เนี่ยก็ไม่เสียดาวด้วย มันเหมือนไม่แพ้เลยไหม เพราะฉะนั้นก็จะประมาณนี้เนาะ เรียบร้อยเลยครับสำหรับการเล่น Raz MVP 5 ตาขึ้น 80 ดาวแบบตึงๆการรูปแบบการเดินเกมก็ประมาณนี้นะครับทุกเกมเลยผมจะเดินประมาณนี้เติมเลน off เป็นหลักนะครับเน้นไปที่เลน off แล้วก็ถ้า carry ไม่ไหวก็ไปเติมเลน carry ได้ครับไม่เสียหายอะไร แล้วก็สำหรับเกมนี้นะครับคลิปนี้ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ โอเค เจอกันครับผม ไปพาไปดูนี่ก่อน ลืม พาไปดูสกอร์แล้วก็ คะแนนนะครับแล้วก็ damage ประมาณนี้นะ